อินดี้ไคลานิวส์สโมสรลิเวอร์พูลเริ่มวางแผนผู้สืบทอดตำแหน่งเวอร์จิล ฟานไดค์แล้วในเวลานี้ ปราการหลังกัปตันทีมวัย 34 ปี จะหมดสัญญาลงในซัมเมอร์ปี 2027 และดูเหมือนว่าจะไม่มีการขยายสัญญาฉบับใหม่กันอีกแล้ว แต่ทางสโมสรได้ทำการเตรียมแผนที่จะรับมือกับการจากไปของตำนานกองหลังรายนี้เอาไว้แล้วเช่นกัน ตามรายงานระบุว่า บอร์ดบริหารของสโมสรลิเวอร์พูลที่นำโดยริชาร์ด ฮิวจ์ผู้อำนวยการกีฬาของสโมสรนั้น ชื่นชอบมิกกี้ฟานเดอเฟนกองหลังของสเปอร์สเป็นอย่างมาก และต้องการอยากจะให้เขาเข้ามาเป็นตัวแทนของฟานไดค์ในอนาคตข้างหน้านี้ และตอนนี้มีรายงานว่าฟานเดอเฟนเองก็พร้อมแล้วที่จะสร้างความฮือฮาในตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์นี้ เขาตัดสินใจแล้วว่าจะย้ายออกจากสเปอร์สหลังสิ้นสุดในฤดูกาลนี้เช่นกัน ความใฝ่ฝันของเขาก็คือ การได้เล่นให้กับสโมสรลิเวอร์พูลที่เขาและครอบครัวของเขาเชียร์กันมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว